ขั้นโหดแล้วนะมึงรู้ปะ
แบบว่า
ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
แล้วปามีอะไรอัปเดตให้หนูฟังบ้างเนี่ย ไม่ได้เจอกันนาน
ปีศาจอะ เอาง่ายๆเขาเรียกกูว่าปีศาจ FiveM อะตอนเนี้ย
แอบมีสาวปะเนี่ย
ไม่มี
ผมพูดจริงนะมีแอบมีสาวปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
แน่นะปะ
ไม่มี
ขอจริงได้นะถ้าไม่บอกอ่ะ
มีที่อะไรไม่มีใครจะมีใครจะเอาไม่มีหรอก
เอาสาระ สาระ
จริงไม่ปั่น
โอเค นี่ครับป้านะครับ เป็นระเบิดนะครับ
ติดยังไงวะ
พี่บัตรไม่อยู่เนี่ยปะข้างหน้าข้างหน้าเสื้อดำเสื้อดำเนี่ยนั่นนั่นเสื้อดำเสื้อดำ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับเนี่ยโห ยิงเกินคุยด้วยไม่คุยด้วย โหดูดอะไรครับเนี่ยสายฝนแล้วครับ เสี่ยวเกิน
M L M ดูด L M นะ
ใช่เหรอเย้แต่งตัวหล่อจัดเท็ดดี้จัดเลยอะ
ครับชิลครับ
วันนี้ test พิเศษยังวันนี้
หล่อไหมหล่อไหม
ครับเพื่อน
ผม test นกฮูก
<laughs> คืออะไรวะเพื่อน
แต่คุณ test นี่จัดเลยอะ test เรียบด่วนจัดอะ แบบแต่งตัวไปเดินเรียบด่วนอะคุณอะ
เท็ดดี้ป่ะพี่
ไม่ ไม่ใช่ครับเพื่อนผมชิวๆไง warm ไงเพื่อน warm เก่ง warm เพื่อนชิวๆไม่หล่อเพื่อนสู้แกไม่ได้หรอก
หล่อแต่นายหล่อเพื่อน
ไอ้นี่อยู่ไหมไม่ไว้อยู่ไหมครับเพื่อนไม่ไว้มายัง
ฮะ
ไม่ไว้มายังเพื่อน ไม่ไอ้ไม่มายัง
น่าจะขี่110มา โป โป110ตก
พี่ปัดเดี๋ยวพี่ไปทำหมูกรอบอะครับ
โอเคเพื่อน
มันได้อยู่หน้าเลเวลอะมันโซ่มันตกไง โซ่ 110มันอะ
อ๋อ โอ้โห
กุญแจตียากพี่
คือหางปลามันหลวมไหมมันไม่ได้ขันแล้ว
ว่านะพี่
กุญแจตียากปะ
ทีนี้โซ่มันตกเนี่ย
โอ้โหเพื่อน
ถ้าไม่ค่อยไม่ครับลองไปดู
เดี๋ยวว่าจะดูคติไปรับมันก่อนอะ
ประมาณวันกว่าครับ
แล้วแกมาไงเนี่ยเพื่อนแกรถอะไรมาเนี่ย
BM เพื่อนเนี่ยคันเนี้ย
เย้หล่อจัดเลยเพื่อน
พี่กุญแจ
ไม่รถกูเพื่อน <laughs> รถกูเพื่อน รถผมเพื่อน รถผมเพื่อน
พี่เจมส์เขาไปตีตู้อะ
รถผมเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย รถผมเพื่อนคันเนี้ยเฮ้ยไอเลือน โคตรเลือนไอ้เหี้ย รถผมเพื่อนไปไหนเพื่อนรถผมเพื่อนคันเนี้ย ไปไหนเพื่อน รถผมเพื่อนใจเย็นเพื่อน
โอเคพี่
โอ้แก
เอาประตู ไปไหนนะเพื่อน
ประตูตกเพื่อนประตูตก
ไอ้รถผมดิเพื่อนอันเนี้ย
รถผมเพื่อน
อ้าวใช่เหรอดูป้ายทะเบียนดิ
รถผมเพื่อน แกก็มั่วเกินรถแกคันไหน แก
รถผมเพื่อน
แก แกขับคันนี้มาเปล่า
ไอ้แบ็ค
ครับพี่
มึงสามารถโทรเข้าหาพี่เธอได้ยังวะกูไม่สามารถโทรหาเขาได้เขา
แกขับคันนี้มา
โทรได้แล้วโทรได้แล้วโทรได้
โทรหากูได้ ยังไงอะแก้ไงอะ
ไม่รู้อะถ้าอยู่ๆก็โทรได้
กูไม่เคยโดน เข้าหาเขาได้
ไปด้วยไปด้วย
ไปไหนเพื่อน โอ้โห
ตามหารถก่อน
เสี่ยวจัดเลยเพื่อน
ตามหารถก่อน
เขาอยู่ไหนครับ
เมื่อวานน่ะผมโทรหาพี่เธออยู่
เออวันนี้พี่โทรไม่ติดไม่รู้
เสี่ยวจัดเลยเหี้ย
อยู่ปะ
เฮ้ยแต่ผมมาคันนี้จริง
เสี่ยวจัดเลยเพื่อน
ไม่รับอ่ะหรือเขาไม่รับอ่ะ
เขาไม่อยู่ปะ
เออพี่ลองไปเช็คของ
เออมาลงกูไปก็ได้เพื่อนมาลงกูไปก็ได้มาลงกูไปไหมล่ะ
เฮ้ยผมมาคันนี้จริงเพื่อนเนี่ยเฮ้ยเนี่ยไงรถผม
พี่ปาดนี่อันนี้รถน้องรถน้องอย่า
โคตรโศกกัง
รถน้อง
พี่ปาดมี
เฮ้ยรถผมโดนขโมย ขอ
โศกกังเกินเพื่อน
แจ้งตำรวจ
พี่ปาดขอกองซ่อมเลยพี่
ขออนุญาตแจ้งตำรวจนะ
โอ้เพื่อนแกปั่น
แจ้งตำรวจสักครู่นะ
อันนี้แกมาไงเนี่ยเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหลครับคุณตำรวจก็คือพอดีรถผมโดนขโมยอะครับ
เดี๋ยวมันยาวอ่อนเดี๋ยวมันยาวอ่อน
คืนนี้ผมต้องทำยังไงครับเนี่ยคือ BM นะครับเนี่ย
เดี๋ยวมันยาวอ่อน
คือผมลืมล็อกไงผมมันลงมาตีตู้
ผมรั่วเกินเพื่อน
คือรถผมโดนขโมยเนี่ยผมต้องทำยังไงเนี่ย
มึงอย่าปัญญาอ่อนเถอะไอ้เหี้ยกูลดให้เพื่อน
ปาตี
ทำไงครับทำยังไงครับ
เนี่ยพี่
ตีเลย
อันแรกอะพี่กุญแจตู้
จำนวนของไม่พอวะเนี่ย
ขาดเลยพี่
เฮ้ยผมขาดเลยเนี่ย
อันไหนมันจะไม่ขึ้นเข้ม
พี่บัตรทำงานมาจากไหนอะ
เงินเขียว
เงินเขียวขาด
หนูให้ป้าไป20,000ไม่ใช่หรอ
ก็ป้าซื้อ
ขาดอ๋อ
เลขนี่
ก
ระเป๋า
ขาดชาโค25
อะไรพี่
มันครับตรงไหนพี่
เอางี้ใครรู้ตัวว่าหล่อเดี๋ยวขอหน่อยชาโค25อัน
โคตรทุเรศเลย
พี่ดาบพี่ปัดมาตู้พี่
มึงทุเรศเกิน
ขอชาโค25อัน
โคตรทุเรศเลยเฮียมึงนี่แบบ
ขอหน่อย
มึงเอาไปทำอะไร
คาริมานี่คืออะไรอ่ะ
มึงเอาไปทำอะไร
ตีตู้
เพื่อน
อ๋อเออ
ผมครบแล้วนะของผมครบแล้วเนาะ
ไม่มึงตีตู้มึงได้ตู้หรือยัง
พี่ปัดเลขอะไรพี่
อ๋อเซรา
653ครับ653ครับ อันนี้หล่อนี่คือ
พี่ขาด25ใช่ไหมพี่
ใช่ครับขอบคุณครับ
เย้ตีตู้เดี๋ยวเพื่อน
แล้วก็เนี่ยไอ steel อะ steel อะ
เหล็ก
เหล็ก
เหล็กพี่ก็ขาดเหล็กใช่ไหมพี่
เหล็ก
เดี๋ยวเอาให้พี่
เอาให้ดิ มึงขาดที่อะไรมึงก็บอกทีเดียวน้องมันจะได้หยิบมาให้เพื่อน
เหล็ก25ครับเหล็ก25
X XP เฮียมีแล้วไงสัตว์
มีอะไรกวก
เป่าอะไรพี่ปัดพี่
653ครับ
653
ขออย่างเดียวเลยเฮียไอ้เหี้ยขยะ
อะไรผมก็ฟาร์ม
ผม
ขอ400เลยจากเอ้ยเจ็ด
ขออะไร400เงินเขียวเหรอ เอาอะไร
ใช่ครับใช่
ไอ้แบ็คเอาแบ็คดิเอาให้ไปปัดดิ
พี่ อะไรพี่
เลขอะไรเพื่อน500เอา500
ไม่ทำไมกระเป๋าปัดไม่ขึ้นอ่ะ
คือนี่ผมเหลือ100นึงเลยนะ
เอาพี่ปัดอะไรนะพี่7
คือถ้าตำรวจไม่เอารถผมมาคืนนี่คือผมนั่งแก๊ป <laughs> ผมนั่งแก๊ปเลยนะเนี่ย
พี่ปัดพี่กระเป๋าพี่785ใช่ไหมพี่
653 653
53
ไอ้ยี่ ไอ้ดาวคุยเขาหน่อยดิคุยน้องมาหน่อย
ครับครับ
พี่มีตู้กันยังอ่ะ
โอ้โหโดนเรา
ขอหน่อยดิขอหน่อย
โอ้โห
ได้พี่
ไอ้ดาวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็รอก็ได้เดี๋ยวดันให้ถ้ามันไม่มีอ่ะ
ครับได้ไหมพี่ เย็ดเย็ดพี่ปัดครับตัวพี่ชาย
เย้หล่อเนาะไอ้เหี้ย สบาย
เย็ด
เปิดตู้แป๊บ
หล่อจัด
เฮ้ยเปิดตู้ไหนวะ
นี่หนึ่งนี่พี่
ไอ้ก็ว่าไอ้ก็ว่า
ข้างในเลยพี่
เย้เปิดตู้นะขออนุญาตเปิดตู้นะครับ
อดี
แอคขวย
หลบหน่อยครับ เอาทำไงนะเอ้ยทำไงวะ
อันบนมันจะเป็นแบบว่า มันจะไม่เห็นเลขสิ่งของว่ามีกี่จำนวนนะพี่อารมณ์แบบ stream อะไรอย่างเงี้ยพี่อันล่างคือจะมันจะขึ้นโชว์จำนวน
คือเฮ้ยไม่มีอะไรเลยนี่คืออะไร คือไม่มี
พี่เพิ่งได้ตู้พี่ก็จะมีอะไรพี่ชาย
เออก็เอาของลากเข้าไปใส่ดิ
พี่ต้องรัก
ไม่มีเลย
พี่เนิร์ด
คือถ้ากลัวกุญแจตู้เก็บไว้ในตู้แล้วกูทำไง
พี่เจสพี่
เปิดครั้งหน้า
น่าจะลากเขาไม่ได้
ลากไม่ได้ ไอ้เนิร์ดเหรอ
ใช่
ทำอะไรเพื่อนเนิร์ดเพื่อนเยสทำอะไรเพื่อนเนิร์ด เต่า
ตามดิเพื่อนคนเราอ่ะ
คือนายจะรู้ไปทำไมวะเพื่อน
ไม่ไรที่เอ๋อนี่มีตู้ได้ด้วยเหรอวะ
มีดิเพื่อนของจริงอยู่แล้วกูอ่ะ
ไม่ถึงไอ้ที่เนี่ย
โอ้พี่ปัดพี่
ดังๆนะ
พี่ปัดพี่
ผมรวยนะครับอันนี้คือผมรวยนะ
ไอ้เต่าดิเต่าดิเพื่อนเราดิเอาดิ ไอ้ดาวมึงทำอะไรมันไม่กูแจตู้มึงห้ามเก็บในตู้มันยอยในตัว
แจตู้พี่อย่าลากในตู้นะ
เนี่ยมันยาวอ่อนนี่เฮีย
พี่เอาเก็บตู้นะพี่
มึงซีโซเถาวาจังวะ
เก็บเข้าตู้นี่งานเข้านะพี่
พี่ปัดถามว่าถ้าเอากุญแจตู้เข้าไปในตู้แล้วรอบหน้าจะเปิด
มึงจะเดินไปทำไมอ่ะคือนี่กูจะบอกกันมึงฟังนะ เล่น roleplay เนี่ยเพื่อน
เฮ้ยรถเฮ้ยดูรถนี่เย้
มึงจะเดินวนทำไมมันไม่ใช่ต่อยเพื่อนคุยมันดีๆให้ทำตัวให้มันดีแบบดีๆเลยเพื่อน สาระไม่ปั่นอ่ะ
อ๋อคือต้อง
สอนแกไงเนี่ยแบบเพื่อน
ต้องงี้เหรอ
ต้องงี้ใช่หันหน้ามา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  เนี่ยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นี่ต้องอย่างนี้ อันนี้คือถูกวิธี
เฮ้ยนี่มึงเห็นคนนี้
เห็นไหมเอาเดี๋ยว
พี่ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
ชื่ออะไรครับ
คาเทียเกต
ผมชื่อเจตตี้นะ
ใช่หรอลีนหรือเปล่า
ใช่
โอ้นู่นลีน
เจตตี้ครับชื่อเจตตี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อือฮึ ทำไมเสียงหล่อจังเลยล่ะ
นี่มาทำอะไรครับเนี่ยมาทำอะไร
มา ตีตู้จ้า
เล่ไอ้เหี้ย
อ๋อผมก็มี
ฮะมีอะไร
พี่กลัว
ผมมีตู้ไงผมตีติดด้วยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนี่
ขอได้ไหมอ่ะ
มันโชว์อะไรของมันวะ
ขอหน่อย
คือเพิ่งเล่น roleplay เป็นโชว์ของที่อะไรโชว์ตู้ควยมันตีง่ายไอ้เหี้ยโง่ ไอ้ควาย
อะไรนะ
ของเหลือไหมอ่ะ
เนี่ย
จริงไอ้เหี้ยเนี่ย
คนเนี้ย
อะไรครับ
โหลครับ
ครับผม
ท่านอิม เนี่ยครับเขาขอที่ตีหน่อย
ตีอะไรครับ
พี่คะหนูขอของตีตู้ได้ไหม
ของเหรอไม่มีเลยครับผมไม่มีหรอกครับคือคนเนี้ยเขาเป็นคนให้ของผมมาตีครับ
หนูมีใจมาแลกค่ะพี่
ใจเลยเหรอต้องถาม
ใช่
ต้องถามนี่เลยครับคนนี้เลย
หนูมีใจมาแลกอ่ะ
ต้องถามคนนี้เลยครับ
นี่ชื่อแจ็คคนนี้ชื่อแจ็คครับเนี่ยหัวแดงอ่ะชื่อแจ็ค
ใช่ครับชื่อแจ็คครับ เรียกตอบก็ได้ครับเรียกผมตอบก็ได้
อะไรนะชื่อแจ็คเหรอ
ได้เรียกผมตอบก็ได้ครับ
แจ็คสันหวังหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับตอบครับ มาทำอะไรครับเนี่ยมาตีตู้เหรอครับ
คนนี้ชื่อแจ็คอะแจ็คไรจ๊ะ
แจ็คไรจ๊ะหรือแจ็คแป๊บโฮ
แจ็คไรจ้าครับแจ็คไรจ้า เฮ้ยมึงทำตัวให้มันดีๆดิมึงจะเดิน มาตีตู้เหรอ
มาตีตู้
มาใครครับเนี่ย
พี่ต้องไปหาป่า
โอ้ชื่ออะไรครับ
นู่นนะคนนู้นป่าจริง
ไหน
ชื่ออะไรครับ
ไม่เอาเขาหลายใจดูก็รู้นะเขาทักผู้หญิงทุกคนเลย
ไม่เขาทักทายหรือเปล่าเขาเป็นคนในนี่หรือเปล่า
อัธยาศัยดีครับ
เขาทักไปงั้นแหละครับเราไปขอดูเขาให้จริง ไอ้ก็ไปซ่อมไฟด้วย อยู่นานไม่ได้
ขอโทษที่
ไอ้แบ็คไปมึงไปทำอะไร
แค่มาทำความรู้จัก
เออพี่น่าจะไปฟาร์มเหมืองพี่
โอเคเดี๋ยวพี่โทรหา
ได้พี่
โอ้เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อละครับ
มา คือเราต้องขึ้นรถคันไหนหรอ
เฮ้ยขอยืมเอ้ย
อะไร
อ๋อ
ไหน
อันนี้คืออะไร
คันไหนอ่ะ
เนี่ยคันนี้ครับคันนี้
ไม่รถเขาเต็มแล้ว
อะไรครับ อะไรพี่
แจ็คลงหน่อยแจ็ค
ไปไหน อันนี้ผมมารถผมพี่ <laughs> ไปไหน รถผมพี่
ไหนอ่ะต้องขึ้นไปกับ
ไม่พี่มาไงพี่นี่รถผมพี่ ขับรถพี่คันขวาใช่เหรอคันนี้ใช่เหรอที่พี่คันหลังให้อ่ะรถพี่ไม่เหรอแล้วล่ะพี่ชาย โอ้พี่เปิดล็อกกันดิพี่
เธอ รถเธอคันไหนเนี่ยเรา
เสียเส้นมาป้า
ทุเรศ เล่จริง เหี้ย คุยโคตรทุเรศเลยเหี้ยเนี่ยกูบอกให้
เสียเส้นจริงอ่ะ
เหี้ยมันฮาจัดเลยนะ เหี้ยคุยเขาบนรถเขาโดนเขาก็ทืบเลยสัส เหี้ย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว แข่ง
เอ้ยมันมีกฎอันนี้ไหมครับกฎที่แบบว่ารถจอดกระดาษกลางห้ามขโมย มีใช่ไหม
ไม่มั่นใจอะปะ แต่หนูจำได้ว่าเหมือนจะไม่มีนะปะกระดาษกลาง
แบบรถจอดแลนอะไรเงี้ยห้ามขโมย ไม่ถามไหม
เหมือนจะมีบ้าง
ขโมยเดี๋ยวกูจะขโมย